สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ เมนูอาหารเที่ยง ครรคิตคนภูเวียงครับผม มื้อนี้สิมาขั่วกุ้งพี่น้อง ขั่วกุ้ง ขั่วแบบบ้านๆ ครับ ขั่วกุ้งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ข้าวเที่ยง แล้วก็ทอดเขียด เขียดแห้งครับ ครับผม นี่ครับ ขั่วแบบบ้านเฮาเลยครับ ขั่วแบบกุ้งฝอย ใส่เกลือหน่อย ขั่วกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ครับ ปรุงเครื่องแล้ว แล้วเฮาก็เอาฝาปิดไว้กันครับเนี่ย เหมือนอบไว้กันครับ ค่อยมาเปิดเบิ่งให้มันเหลืองครับ ขั่วแห้งเลยครับพี่น้อง ขั่วไปได้พักหนึ่งครับ กุ้งก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นะครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ อันนี้ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ขั่วกุ้งตำบักหุ่ง ทอดเขียดแห้ง ต้องรอให้มันแห้งอีกจักหน่อยครับเนี่ย ขั่วให้มันแห้งๆ เลย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขั่วกุ้งเมนูแรกเสร็จแล้วครับ นี่ทอดเขียดแล้วครับอันนี้ มาครับพี่น้อง บัดนี้แนวกินแนวอยากเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเที่ยง ขั่วกุ้งครับ ตัวใหญ่ครับเนี่ย ขั่วแบบกุ้งฝอยครับ ขั่วแบบบ้านๆ เลย ขั่วใส่ตะไคร้ ผงชูรส เกลือเท่านั้นแหละครับเนี่ย แล้วก็ส้มตำครับ ส้มตำเนี่ยก็ตำเองครับเนี่ย แล้วก็ใส่หัวหอยพี่น้อง นี่ครับ ส้มตำใส่หัวหอย ว่าพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูครับ ทอดเขียดดิ่งพสุธาพี่น้องเนี่ย เขียดแห้ง แล้วก็ปลาหมึกครับ ปลาหมึก นี่ครับ ข้าวเที่ยง นึ่งข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับ ไอออกทวนๆ นะครับผม มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันครับผม ครับ เมนูแต่ละอย่าง ข้าวเที่ยงครับผม แซ่บๆ นำกัน มาครับ มากินข้าวครับ ข้าวเที่ยง อยาก
เซ็งเลย
ตำหุ่งครับกับหัวหอยพี่น้อง
ว่าจะกินกับขนมเส้นซะหน่อย โมติ
หัวหอยครับ
กุ้งคนละครึ่ง เอามาใดๆจะเป็น
ครับ
อยากกินเยอะ
นี่ไปใส่ซิดครับกุ้งคนละเครื่องพี่น้อง
แดดเนาะ แดดแต่กระลบนี้
แข็งพี่น้อง
กินได้กินไก่แล้ว เป็นอย่างนี้ ทำไม่หน่อย โทษใส่ทำไม่หน่อยนะ ไม่เลยดีใจ
เขียดมาจากไตยโสครับพี่น้องเขียดไม่ใช่หน่อย มันฝากมาให้
เขาเขาน้ำ
หัวหอยมาจากขอนแก่นครับ แต่ละหม่อง แล้วกุ้งนี่มาจากตลาด คนละครึ่ง นายมึงเดี๋ยวล่ะ นาย
เปลี่ยนเสียงเลย
นาย
เปลี่ยนเสียงเลย เปลี่ยนหนังพร้อมอยู่เป็นไหมมึง ก็เห็นเหมือนไฟเห็นไกลเราเปลี่ยนเสียง
อ๋อ
อ่านบ่
กุ้งพี่น้อง
สมัครมาได้ มาตีขาความอบอุ่น
บ่ได้กุ้งเผาโลดครับ
ครับพี่น้อง
ก็ดีว่าซื้อราคาเต็มอยู่เราก็ได้ลดครึ่งหนึ่ง แต่ว่าซื้อในราคาถูก
ส้มตำกับหัวหอยครับนะ กุ้งขั่ว
มันมากัดมันหยังมันก็บ่กิน เพราะเขามันแรงอุ่นบ่ได้เลย ใหญ่แล้ว กินเนี่ย ก็ของเก็บ
เขาเริ่มมีบ่พี่น้อง เดี๋ยวมีบักเขียบสุกด้วยครับเนี่ย นี่บักเขียบสุกของหวานครับ ผลไม้ นี่พี่น้อง ผลไม้ครับ ตามฤดูกาล บักเขียบหนังเลยครับเนี่ย หรือ
มันยัง
ไทยก็เอิ้นน้อยหน่า ครับ เป็นบักเขียบหนัง ผลไม้ตามฤดูกาลครับ พี่น้อง ตามฤดู หน้านี่ครับ มีนี่แหละครับ บักเขียบ หรือน้อยหน่าครับ พี่น้อง เขียบหนัง หน้านี้นำบ้านเฮานี่ก็สิมีหมากเล็บแมวก็สิเริ่มเป็นหมากน้อยๆแล้วครับ หน้านี้ หน้าไฮ่หน้านาครับ ดำไฮ่ดำนานี่ แล้วก็เล็บแมว หมากตองแลง หมากพริกป่วน หมากก้นครกนี่ต้องพู้นล่ะครับ ช่วงเกี่ยวข้าว สุกช่วงเกี่ยวข้าว หมากเบนจั่งซี้นะครับ พี่น้องบ้านเฮา พี่น้องฮู้บ่ คนไทยก็อาจจะบ่ฮู้นะครับ ต้องคนบ้านนอกอีสานเฮาสิฮู้ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ